สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้อยู่พีเดีย Channel และในซีรีส์ Minecraft Survival Let's Play Season 2 นะครับ และตอนนี้จะเป็น part ที่ 5 นะหลังดังที่ผมได้สัญญาไว้นะนั่นก็คือผมจะทำบ้านสร้างบ้านใน part นี้นะ และเราก็อยู่กับคนเดิมนะนั่นก็คือน้องแพ็คของเรานั่นเอง
สวัสดีครับเหมือนกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พบกับผมเหมือนเดิม
พูดดังๆหน่อยดิเสียงมันไม่เข้าไมค์มันไม่
โอ <coughs> สวัสดีครับ พบกับผมแพ็คเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเล่นกับพี่เพชรเช่นเคยนะครับผม
ไง น่าดีมากนะไหนๆน้องแพ็คก็มาแล้วดังนั้นเดี๋ยวขอใช้นิดนึงนะ น้องแพ็คเอาโต๊ะคราฟมาแล้วใช่ไหม
เอามาแล้วใส่ลงไปแล้ว
โอเคเยี่ยมไปแล้ว แล้วก็วางปึ๊บ
รอบคอย
แล้วก็เอา stick มา2อันเอาเหล็กมา1อัน แล้วก็ เดี๋ยวน้องแพ็ค
เนี่ย
มาเอาไว้นี่หน่อย
อะไรเอ่ย
พลั่วที่ไปเป็นเนี่ยโยนไปแล้ว
เหลือบเข้าไป
แล้วน้องแพ็คมาขุดดินตรงนี้ นี่ให้มันเสมอกับพื้นดินปกติทำเป็นไหม ขุดออกไป ขุด ขุดไปเรื่อยๆให้มันเสมอกับพื้นดินนะ โอเค
ไอ้พวกนี้หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวมานอนก่อนก็ได้นี่มันมืดตาม step อีกแล้วครับเปิดมาก็มืดเหมือนเช่นเคยเลยครับ มืดทุกรอบนะที่ทุกซีรีส์ทุกตอนทุก part
นอนบ่ได้เอานอน
เอ๊ะทำไมเปิดมาต้องมืดทุกรอบเลยวะ
ก็ไม่รู้สินะ
เยี่ยมไปเลยนะนี่ครับ สำหรับไม้หรืออุปกรณ์สร้างบ้านผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องรอน้องแพ็คขุดดินไปนะครับเดี๋ยวผมจะใช้มือช่วยขุดอีกแหล่ง <laughs> บือ splash damage นี่ก็ขุดไปเลยโอ้ได้เมล็ดเฉยเลยนะเอาไปนว่าเดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวผมจะสร้าง part หน้าแล้วกันนะ เรา part นี้มาสร้างบ้านกันก่อนดีกว่าเนี่ย เราต้องมีบ้านอยู่นะไม่ใช่ไปอยู่ในรูดูแบบนั้นนะ มันอนาถเกินไปนะ ขุดไปเรื่อยๆเราช่วยขุดนะ เราใช้เมล็ดพืชในการทุบดินให้แตกสลายภายในพริบตานะ มันเป็นอะไรที่โคตร Amazing นะเกมนี้ เนี่ย
อุ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
เสียงเกมมันดังไปหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้นะฮะก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยกันด้วยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงผมมันจะ ถูกเสียงเกมกลบหรือเปล่าเนี่ย ก็ ขุดไปเรื่อยๆ แล้วลองไปขุดอะไรตรงนั้นนะ
เอาพี่บอกให้ขุดนี่นะ
เอานะลืม
<laughs>
<laughs> ขุดไปเรื่อยๆน้องแพ็คเอาพวกมาให้พี่เพชรดีกว่า เดี๋ยวพี่เพชรขุดเอง
เดี๋ยวไปภูเขาปุ๊บนี่แล้วก็ไปป่าเข้าไป อยู่ไหน
อาจจะได้ยินเสียงผมสูดน้ำมูกนะเพราะตอนช่วงนี้เป็นไข้หวัดอยู่นะ
เข้าไป
เย่
ก็ต้องตีแบบตีเข้าให้
เฮ้ยอย่าตีอย่าตี เนี่ย ระหว่างตัดไม้ผมก็ได้เถาวัลย์มานิดนึงด้วยนะก็มันมีเถาวัลย์ขึ้นอยู่ที่ไม้นะ แล้วผมก็พกกรรไกรไปด้วยนะ แล้วก็จริงๆเราต้องใช้ขนแกะ ด้วยนะในการ สร้างบ้านนะ พอดีเลยน้องแพ็คมีกรรไกรอยู่ในตัวใช่ไหม
ไม่ใส่ลงไปในกล่องแล้วครับผม
น้องแพ็คเอากรรไกรไป ตัด
ตัดขนแกะ
ขนแกะแกะสีขาวนะ
นั่นไง
ตัดเป็นใช่ไหม
เป็นก็แค่มันจะมีปุ่มให้
โอเค
ยิง
ปึ๊บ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 
กันหูไม่รู้เป็นไร
ปึ๊บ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 
หายไปไหนแล้วเนี่ย
หายอะไรหายแกะ
แกะ
แกะอยู่แถวนั้นแหละเมื่อกี้พี่เพชรเห็นอยู่เนี่ย
นั่นไงโอ้ my amazing Thailand
อะไร แกะโป ขุดไปเรื่อยๆนะ จริงๆผมน่าจะเตรียมมาก่อน น่าจะดีนะ ไอ้ตรงพื้นที่สำหรับสร้างบ้านนะ ผมก็ได้หาทำเลไว้แล้วนะ นั่นก็คือแถวๆบริเวณข้างๆต้นไม้ต้นใหญ่ที่เราเห็นกันนี่เองนะฮะ จาก part 3นะ part 3ผมจะมาตัดไม้อยู่แถวๆนี้นะ นี่ฮะต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะ ผมจะสร้างแถวๆต้นไม้ต้นนี้นะเพราะว่ามัน เป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตมโหฬารบานตะไทยนะไข่เรียน นะก็ขุดไปเรื่อยๆนะทำไมมันรู้สึกแหลกๆวะ ช่างมันเถอะ
กินหญ้า
ก็สำหรับน้องแพ็คนะครับเขาไม่ได้อยู่ในละแวกบ้านผมนะครับ ก็นานๆทีเราจะได้เล่นด้วยกันนะ ประตู <laughs> โดนลมพัดพานะ นะอีกอย่างสำหรับคนที่ไม่รู้นะไอ้นี่คือ ไอ้แบบ หญ้าทางเดินแบบนี้ทำยังไงนะก็ทำแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะก็คือการกดไปที่หญ้าปกติแบบนี้นะแบบนี้เลยนะ นี่คือการทำให้มันกลายเป็น
กินหญ้าสิวายแกะก็เดี๋ยวกูฆ่าแม่งเลยเดี๋ยว
<laughs> มันคือการทำให้กลายเป็นทางเดินนะซึ่งเวลาขุดออกมาก็ได้เป็นดินปกตินะ หรือถ้าเราเอาบล็อกอะไรไปวางด้านบนนะมันก็จะกลายเป็นดินเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะแบบนี้เลยนะ ก็แต่ถ้าเป็นแบบพื้นดินปกติแบบนี้มันจะทำไม่ได้นะนี่เห็นไหม
ต้องเป็นคุณย่าเท่านั้น
นะ ใช่ใช่
อู้ อ้าว
มันไปทำอะไรอยู่
อุ้ย โอ้เดาแกะอยู่เดาแกะ
โอ้ยโอ้ย
นี่ แบบ ปับ
ขุดไปกึบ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 
กินหญ้าเดี๋ยวนี้นะแกไม่กินหญ้าข้าจะป้อนเจ้าเอง
ชั้นสองของบ้านผมมันจะมีแมงวีเยอะนะ <laughs> มันก็โดนแมงวีกัดกันนะ
จริงเหรอ
เป็นอะไรที่อุบาทมาก
อนาถมาก
นะก็ขุดไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรทำในช่วงนี้ splash damage ในน้องแพ็กก็มาบ้านเราแล้วดังนั้นเราจะใช้น้องแพ็กเยี่ยงทาสนะ
โอ้
<laughs> โดยการให้น้องแพ็กไป ช่วยสร้างบ้านเราเลยโดยตอนนี้น้องแพทกำลังหาวัตถุดิบอย่างหนึ่งนั่นก็คือขนแกะนั่นเองเนี่ย
ต้องตามตูดแกะอย่างเงี้ยใช่ไหม
ปึ๊บ ปึ๊บ
แบบ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขุดตรงนี้ทำไมทั้งที่ที่โล่งมันก็มีเยอะแยะตรงนู้นนะก็จ้างมันเถอะขุดไปแล้วก็ขุดเลยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แป๊บเดียวพลั่วจะพังนะโคตรเร็วนะ ปึ๊บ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 
มันอนาถจริงๆต้องเฝ้าแกะ มีข้าวไหมเวทมีข้าวไหม
นะข้าวไม่มียังไม่ได้
ปลูกสมันนะ
splash damage จริงๆผมเล่น นอกรอบไปแล้วทีหนึ่งนะก็คือ แต่ คือยังไงก็ไม่รู้นะคือเผลอลบ map ไปนะอันนี้คือผมโหลด save มาไว้นะ
ได้แล้ว 20ก้อนพอไหม
save เอาไว้ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าพี่เวทจะขุดดินตรงนี้เสร็จ
มีแกะแกะแกะ แกะขนขาด
แต่แถวๆป่าสนมันจะ ต้องถ้ามีหมาป่าอยู่ข้างๆ <laughs> ต้องรีบตัดนิดนึงนะ เดี๋ยวหมาป่าแดกไปนะไม่คุ้ม
พี่เวทมาช่วยหน่อยตกน้ำ
ตกใจหมด
ตกน้ำ
ตกน้ำไหน
นั่น
ไงก็ขึ้นได้ไม่ใช่
ขึ้นได้ พูดอย่างง่ายอนาถมาก
อ๋อดินมันเสมอกันหรือยังวะเนี่ย เอ๊ะ อุดแป๊บ ปึ๊บ มันได้หรือยังวะครับ เฮ้ยรู้สึกรำคาญกับการขุดดินตรงนี้เหลือเกิน จริงๆผมไปสร้างตรงนู้นก็ได้ป่าวะจะขุดทำไมให้มันนานเฮ้ย อุบาทมากเนี่ยโอเคมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสอนให้นิดนึงแล้วกันนะสำหรับการสร้างบ้านหลังนี้ หน้าแบบบ้านคิดเองนะผมไปเอามาจากฝรั่งคนนึงนะ
ที่โง่มาก
ไม่เขาฉลาดกว่าเพื่อนมาก ฝรั่งคนหนึ่ง
แต่เขาฉลาดเขาไม่พี่ไปดูหรอก
<laughs> ซึ่งผมจำชื่อเขาไม่ได้นี่ครับ
ก็ไม่อยากรู้เท่าไหร่
แล้วก็
สวัสดี
โอเค <laughs> อะไร
สวัสดีแกะน้อย
เดี๋ยวผมขอปรับเป็นแบบนี้เนี่ย แบบที่มันเป็นวงกลมอะ มันสร้างบ้านสะดวกกว่านะ
ตัด
แบบนี้นะแต่มันอาจจะรำคาญลูกตาท่านผู้ชมนิดนึงนะคือมันเป็นกลมๆนะ นี่คือเจ้าไก่น้อยนะไก่มันยืนตรงนี้ดังนั้นเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้เลยแล้วกันนะเอาไก่เป็น หลักเขาเรียกอะไรฮวงจุ้ย จะ โอ้ลม เดี๋ยวเริ่มมานะให้เราเอาหินนะ วางตามผมเลยแล้วกันนะครับนะ ก็วางปึ๊บไป วางหนึ่งแล้วก็ปึ๊บนี้แบบนี้ แล้วก็เว้น1 2แบบนี้ เว้น1 1 2 1 2 1 2แล้วก็ตรงนี้ฮะขนไก่ตัดไม่ได้
ตัดขนไก่ได้ด้วยเนี่ย เห็นไม่ได้
1 2 3ปึ๊บปึ๊บน้องแพ็กไปฆ่าไก่หรือเปล่า1 2 3
แม่สามอะไรได้ 24 มีไหม
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
<laughs> อยากท่องสูตรคูณก็เลยถาม
ปึ๊บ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 
จงกินหญ้า อย่ามองล่า
โอเคเรียม <laughs> ใช้ภาษาไทยแล้วเรานี่ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมพูดติดๆขัดๆในบางคลิปนะเพราะผมออกไปสำเนียงใต้บางคำนะคือผมจะ ติดปากไง นั่นไงโอเค แล้วกลัวท่านผู้ชมจะฟังไม่รู้เรื่องผมก็เลยต้องพูดใหม่นะฮะก็เลยพูดติดๆขัดๆไม่ค่อยเข้าใจนะ เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางตามผลไปเลย เงียบเงียบ อุ้ย ปึ๊บแล้วก็วาง1 2 3ตรงนี้วาง1แล้วก็ใช้เทคนิคผ้าครัวตุ๊บแน่โคตรเทพ1 2 3ผ้าครัว แล้วก็1แล้วก็1 1 2 3น้องแพ็กมาได้แล้วเอาน้องแพ็กมาพอดีเลยปึ๊บ โอเคแล้วก็วางไม้ตามที่พี่เวทบอกไปนะ ที่พี่เวทสอนในวัดจำได้ปะ นั่นแหละวางตามนั่นเลย
วางกี่ท่อนแล้วนะจำ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยนี่มา ปึ๊บ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูตัวอย่าง
ตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้อง ตรงนี้วางท่อนเดียว ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วน้องแพ็กมาวางตรงมุมเนี่ย ตรงนี้วางขึ้นไปสูง3บล็อกแล้วน้องแพ็กตีพี่เพชรทำไม
ไม่ก็แค่อันนั้น
แล้วตรงนี้ไม่ต้อง นะแบบนี้
ยุงเยอะจังเลยปะ
ปึ๊บ
ถูกไหมถูกไหมเนี่ย
แบบไหนนั่นแหละนั่นแหละ แต่ตรงนี้ไม่ต้อง
ขอเปิดพัดลมหน่อย
เงือเปิดแต่
รำคาญยุง
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้น้องผมช่วยสร้างบ้านนะ ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ 11:45 นะเริ่มบันทึกตอน 11:33 โอเค เอาไม้มานิดนึงนะ part นี้อาจจะสร้างไม่เสร็จนะเพราะว่าถ้าจะสร้างให้เสร็จเลยมันน่าจะยาวนะน้องแพ็กมานอนก่อนดีกว่า มืดแล้ว ไม่อยากจะยุ่งกับ creeper นอน
รับแค่
แป๊บ
ค่ะ
นอนแป๊บ ทำไมมันนอนไม่ได้สักทีนี่มันมืดแล้วไม่ใช่เหรอแล้วน้องแพ็กกำลังวิ่งมาอย่างกล้าหาญเพื่อจะมานอนนะ
<laughs>
เนี่ยอาจจะเห็นได้ว่า skin ของน้องแพ็กจะคล้ายๆกับ skin ที่ผมเอาไปทำในแอนิเมชันสด short animation นะ ในของ Minecraft นะไอ Minecraft Reborn of Nether King นั่นแหละอันนั้นเนี่ย คือน้องแพ็คเขายังไม่มี skin ของตัวเองนะผมก็เลยแบ่ง skin ให้เขานะ เนี่ย อ่ะเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้ว ให้น้องแพ็คช่วยทำอะไรดีวะเดี๋ยวพี่เวทไปทำอุปกรณ์มาให้เดี๋ยว
เอาตั้งดินนะตั้งดินตั้งดิน
ตั้งทำไมน้องแพ็คมาขุดดินตรงนี้ต่อเลยขุดกับมือเนี่ย
เนี่ยมีดิน ขุดไปทำไมขุดไว้
ขุดให้มันโล่งๆแค่นั้นแหละ
ทำฟาร์ม
แล้วก็ โอ้ยแหลกโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกมากอือหือ คือเวอร์ชั่นใหม่นี้เวลาเปิดกล่องค้างไว้นานๆแล้วปิดนี่มันจะแหลกเหรออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็สร้างเป็นปกติแบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคแล้วก็ทำเป็นบันได เยี่ยมไปเลยนะน้องแพ็กจำที่เวทสอนที่วัดได้ป่ะ
จำไม่ได้แล้ว
สร้างบ้านอ้าวทำไมจำไม่ได้แล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไหนนั่นนะน้องแพ็กจำได้หรือเปล่าหลังจากขั้นนี้มันต้องทำไงต่อ
ปะ
ไม่ ใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละ
นี่ไม่ต้อง
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้อง แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวกลับหัวเฉยจะกลับหัวทำไมลูก เนี่ยมานี่ น่าสำหรับศาสตร์เดือน10ปีนี้นะผมอดนะไม่ได้ไปนะ ได้ไปแค่ตรง วัดถ้ำใหญ่นะ ก็ดีก็ใช้ได้อยู่นะก็ใช้ได้อยู่นะว่าผมลืมวางเชื่อมนี่หว่ามันต้องวางเชื่อมด้วย นะปึ๊บ ปึ๊บ
มอมาจากไหนมัน
แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
เราจะกลาง
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไม้หมดเฉย ไม้หมดอด ปึ๊บ
มาฉันมาเกิดใหม่แล้ว
อะไรอะ
ตามมา
ไหนเอามาเหรอ This is a horse. I have a horse. I have a size ไซ horse <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บก็วางต่อไปเรื่อยๆนะ
ขออาหารหน่อย
ไม่มี
ชีวิตมันสั่นคลอน
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวมันมี
ต้องแพ็กมีอะไรอะ
เนื้อวัวดิบ
อร่อยนะเนื้อวัวดิบนี่พยาธิเต็มเลย วางต่อไปเรื่อยๆวางต่อไปเรื่อยๆนะ วางไปเรื่อยๆนะ คลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อน่าเบื่อนะ ไม่รู้ว่าจะน่าเบื่อหรือเปล่าก็ช่างมันเถอะครับก็มันไม่มีอะไรจะพูดจริงๆนะ ก็แล้วก็เอานี่มาปึ๊บ นะ ปึ๊บ ปึ๊บคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะฮะเพราะต้องการจะคลิปมันยาวนิดนึง แล้วก็ขุดอันนี้ออกมาหน่อย ทำไมมันแหลกจังวะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ
พี่เพชรมีคันไหม มีคัน
ไม่มี
อ้าว จับมาเชื่องกัน
ปล่อยมันไป แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็
พี่เพชร
วางแบบนี้ไปรอบๆเลยนะครับนะ
มีกระจกไหม
กระจกยังไม่มีเดี๋ยวค่อยมาวาง อุ้ย
ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
ปึ๊บ
ชีวิตก็
เอ้ยอะไร
ฆ่าหมูจะฆ่าหมู
น้องแพ็กจะกินเนื้อดิบเลย
เอาก็ไม่มีอะไรกินนี่นะ
น้องแพ็กกลับเอาไปเผาก็ได้
อย่าไปทางชีวา
ที่รูหนูพี่เพชรอะ ปึ๊บโอเคเยี่ยมไปเลย เสร็จแล้ว หรือยัง ยังไม่เสร็จโอเค
วัว นี้เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วนะครับ
<laughs> มันตียากมันยังไง มันทำให้เราสับสน ทางเข้าอยู่ไหนวะทางเข้าอยู่นี่ โอเคนะฮะสำหรับส่วนของฐานบ้านก็ ใช้ได้อยู่นะก็ ไม้คิดว่าไม้จะพอนะที่ไหนได้ไม่พอไม่พอเลยนะ ไม้นี่อุตส่าห์ไปตัดมาตั้งเยอะแยะนี่ แต่ก็ไม่พอโอ้ย
เจอไหนแล้วครับพี่เพชร
อนาถมากนะเลเวลอะ ก็ไม่มี <laughs> ไม่มีเวล เมื่อกี้ผมเพิ่งโดนน้องผมฆ่าตายไปนะอ้าว กดผิดโอ้โห ยกเลิกยกเลิกเว้ยเยี่ยม แบตหมดแล้วโอ้โห ชาร์จแป๊บ ตึงดึงเลยนะตึงดึง เอ้ยเดี๋ยวถ้าชาร์จกับสายนี่เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้น
อย่าแวกไปเผาก่อนนะ
นู่น เดี๋ยวผมขอชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะครับ
อย่าแวกไปเผา ลอดท้องช้างก็เป็นความสิริมงคล ว้ายซอมบี้ใส่เกาะใส่หัวเกาะ
มีซอมบี้ด้วย
ใส่หัวเกาะ
ตรงสปาวตรงนั้นหรือเปล่า
ตรงที่ว่าลอดท้องช้างโผล่มาถึงก็เจอ
อ๋อ
แล้วก็ฆ่าตายไปแม่ง
ตรงมันเกิด อุ้ยอุ้ยกระตุกเหลือเกิน มันสุดยอดไปเลยซาร่าโอ้ โอเค ดูความกระตุกนี่สิครับ ดูความกระตุกนี่สิครับมันเป็นอะไรที่ โคตรเยี่ยมเลย
มันไม่มี
จึบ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  โคตรเฟลในคลิปนี้ คิดว่าไม้มันจะพอโอ้โห นี่เรานี่ประมาทเกินไปจริงๆด้วยเลย ตัดแต่ไม้สนมากเกินไปเลยไม้โอ๊กนี่ไม่พอโอ้โห น้องแพ็คตอนนี้น้องแพ็คถึงบ้านยัง
มากเลยครับ
ถึงแล้วน้องแพ็คเอา น้องแพ็คลองเช็คในกล่องดิว่ามันยังมีไม้โอ๊กเหลือไหม สูดน้ำมูกไปปึ๊บปึ๊บ
กับตัวน้องแม็กก็มี24อัน
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮะ
ที่ตัวแม็กมี24อัน
ไม้ยังไม่แปรรูปใช่ไหม
อะไรนะ
ไม้แบบที่เพิ่งตัดมาจากต้นหรือเปล่า
ใช่
ใส่ในกล่องให้ทีพี่ไม่ต้องการมากตอนนี้บน อ้าววางผิดอีกโอ้โหความแหลกที่มันมาจากไหน
เดี๋ยว
ความกระตุกนี่ <laughs> มันมาจากไหน โอ้โหกระตุกเหลือเกินโอ้เยี่ยมไปเลยนะ ที่เราจะทำอะไรต่อดีวะ เดี๋ยวเราปลูกอะไรดี เราจะทำอะไรดีนะเราเอาเถาวัลย์มาประดับตกแต่งต้นไม้ต้นนี้แล้วกันนะครับ ไหนๆก็ได้ตัดมาแล้วนะกระโดดแปะ ยังกระโดดตบกระโดดแปะ กระโดดแปะเยี่ยม เยี่ยมไปเลยนะกระโดดแปะ โคตรจะสุดยอดนะฟรีสไตล์มากเลย โคตรจะมีสไตล์เนี่ยแล้วก็เอารอเถาวัลย์โตนะมันจะได้เป็นอะไรที่มันงดงามมากนะ ไหนน้องแพ็คอยู่ไหนล่ะ
อยู่บ้านกำลังเผาอาหารกิน
น้องแพ็ค เดี๋ยวพี่เบสไปหาแป๊บหนึ่ง พี่เบสก็เริ่มหิวแล้ว เริ่มเหนื่อยนะ
เหนื่อยจริงหรือในเหนื่อยในเกม
เหนื่อยในเกมแล้วไม่ใช่เหนื่อยจริงนะ แล้วน้องแพ็คเหนื่อยยัง
เหนื่อยจริงเหรอ ก็นิดหน่อย
นี่คือน้องแพ็คอยู่ใต้ส้นตีนเราเนี่ย เรานี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย แล้วทำไมน้องแพ็คมาเผาอยู่ตรงเนี้ย แล้วบ้านพี่เบสมันอยู่แถวไหนวะ
บอกแถวนี้
นี่ว่ะ กระตุก โคตรเยี่ยมไปเลยน้องแพ็คใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิง
ก็ไม่มีถ่านแล้วก็เลยเอาถ้วยมาแทน
มีถ้วยเลย
ในอยู่ในตู้
เอ้าทำไมมีถ้วยวะนี่เพิ่งเห็นนี่
รับเนื้อหมูไป
น้องแพ็คเอาไว้นั่นมาดิ
เอาไม้ไป
เอาไม้มา
น้องแพ็คให้อาหารคนอื่นจนตัวเอง ไม่มีอะไรกิน
น้องแพ็คมีเนื้อวัวพี่ไม่เห็น
จริงเหรอ
น้องแพ็คโยนไม้มาให้พี่เพชรก่อนดิ
กินก่อนก็ไม่ได้
พี่เพชรต้องการจะสร้างบ้านเลย เยี่ยมไปเลย มี23อัน น้องแพ็คออกมาแล้วน้องแพ็คปิดประตูให้ด้วยนะ มันออกยากอยู่เลยเนี่ยโอเค แน่นี่ผลงานจาก part ที่3เนี่ย ยอดไปเลยนะกลายเป็นป่าเลยนะหน้าบ้านเราจากโล่งๆนะ แต่ตรงนี้เราก็มีอุโมงค์นะ ที่ผมทำการขุด เอา เห็นขุดเอาหินนะครับเนี่ย เห็นน้ำมูกไหลนะขอเช็ดก่อน
ภาพที่สวยงาม
<laughs> แล้วเราก็เอามาเชื่อมโยง เพิ่มเติม ability เลย
บาสคนเดิมเพิ่มเติมความสิริ
ใครไอ้บ้านนี่
บาสไง
เพิ่มเติม ability
เอ๊ะมันจะ
บาคุกันชูด บล็อกเอา
ไม่เอาดาโก้เลยไหม
ไม่เอา
ทำไม พี่ไปเอาดาโก้ธรรมดาไปไม่ไปเอาดาโก้นาย
ไม่เอา
ตกลงจะเอาเนื้อวัวไหมไม่เอาไม่ให้
ไม่เอา
โอ้สี่ชิ้นนะพี่เพชร
ไม่เอา พี่เบสกำลัง สร้างบ้านอยู่ คิดว่าคลิปนี้น่าจะได้แค่ฐาน ตัวส่วนข้างล่างของบ้านนะเพราะว่า
โอ้ยากขึ้นแล้วพี่เพชร
ถ้ามากกว่านั้นเดี๋ยวคิดว่าคลิปมันจะนานเกินไปเนี่ย
โอ้ม้าจับม้า
มาตรงนี้
เชื่องแล้วนี่หว่า
มาเชื่องแล้ว แต่ไม่มีอ่านเนี่ยเสียใจด้วย บึกโอเคเยี่ยม อุ้ย ตกใจเลยนะ ต้นไม้ part ที่แล้วนี่ jump scare ผมนี่ <laughs> เป็นอะไรที่ช็อกมากเลยนี่ถ้ากูเป็นโรคหัวใจนี่กูไม่ตกใจตายไปกูเป็นอะไรที่อนาถนะเดี๋ยวไปสร้างหลังคาแป๊บหนึ่ง กลับไปนอนด้วยแล้วกันนะ ลงไปกลับมานอนด้วย
แล้วก็อยู่ที่ที่นอน
อ้าว
ไม่เห็น
ไม่เห็น เนี่ยพี่เพชรเห็นที่นอนตั้งอยู่เดียวๆเลยไม่เห็นอะไรเลย นั่นน่ะพี่เพชรเห็นน้องแพ็คกำลังเดินมาเนี่ย อย่าตีกำลังใจเกือบตายน้องแพ็คขวานนี่มัน
เนี่ยมาที่เราไป เนี่ย
มานอนก่อนเลย
เห็นไหมเห็นไหมบอกเลย
มานอนก่อน <laughs> มานอนก่อนเดี๋ยว มันเกิดแล้วยุ่งเลยเนี่ย ทำไมมันไม่เช้าสักที เยี่ยมโอเคในที่สุดก็เช้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้น้องแพ็คทำอะไรดีไป น้องแพ็คอยู่เฉยๆไปนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง น้ำมูก เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ไปทำม้าแต่แถวนี้เที่ยง้
โอ ครับอย่างรัวเยี่ยมไปเลย ครับแบบบ้าคลั่ง บ้าพลังโอเคเยี่ยมไปแล้ว
พี่ตอนนี้ทำเชือกแล้วนี่หว่า
ม้ามันเชื่องหมดแล้วไม่ใช่น้องแพ็คจับ
ใช่
ตึบตึบครับรัวๆครับรัวๆฮะ โอ้เยี่ยมโอเคสุดยอดไปเลยเนี่ย
แล้วก็บังคับม้าไม่ได้เลย
โอเคได้มาชุดกว่าครับรัวเกินไป เดี๋ยวเราจะไปสร้างหลังคากันนะน่าจะได้สักครึ่งหนึ่งนะ น้องแพ็คจำแบบหลังคาได้ไหม
จำได้สูงๆกันนะ
ถ้าจำได้ช่วยไปสร้างหน่อยเอาไป
ขอปรับเป็นโหมดขี้โกงนะ
ไม่ได้
จะได้ดี
<laughs> อย่าโกงอย่าโกงแบบนี้ไม่มีโกง นี่น้องแพ็คมาไอ้นั่นน่ะ มาหยิบไป น้องแพ็คจำได้ใช่ไหมวิธีสร้างอ่ะ
จำได้มีแต่ว่าไม่มีบล็อกไม้ที่ว่าสี่เหลี่ยมอ่ะ
เอาแบบสี่เหลี่ยมอ่ะ แป๊บหนึ่งเมาดิไปเนี่ย นี่นะมาเอาที่กล่องมาที่กล่อง ให้กันมันช้าเกิน มันน่าจะมีระบบที่แบบโยนทีเดียวแล้วไปทั้งมือเลยแบบนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย
เขาไม่อยากให้เด็กทำเขาไม่อยากให้เด็กทำแบบนั้น
โอ้ยแหลกโอ้ยกระตุกมาก
ได้โยนยังครับ
เดี๋ยว กำลังสร้างเพิ่ม สร้างแบบรัวๆสร้างแบบรัวๆสร้างแบบบ้าคลั่ง โอ้ยรัวยิ่งกว่าตอนจากกลางคืนอีก <laughs> อู้เย่เยี่ยมไปเลย นะแล้วก็สร้างบันไดเพิ่มนิดหน่อยนี่ น้องแพ็คหยิบไปเลยอยู่ในกล่อง
มีกล่อง
ปึ๊บ
ไม่มี10 ก้อนเองนะ
ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไปช่วยกันสร้าง
พี่จะทำทางนู้นไปทำทางนี้นะ ข้างไหนได้มา
ก็สวัสดีม้าน้อยก้อยใจและสวัสดีหมูตัวสีชมพูน่ารัก ตลก น้องแพ็คทำฝั่งไหน
แล้วแต่พี่เพ่ชรเลย
ฝั งนู้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่เวททำฝั่งนี้ มาได้เวลาสร้างบ้านสักทีนะครับ ไม่ใช่สร้างบ้านสร้างหลังคาสักทีนึงนะครับ
เพราะว่าหลังคามันก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน
นี่ มีน้องแพ็คมาช่วยน่าจะสร้างให้มันเสร็จเร็วขึ้นมั้งนะครับ <laughs> มั้งมีมั้งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
พี่เพชรทำผิดด้าน
ฮะถูกแล้ว
ทางที่เหลี่ยมๆในประตู
อ้าว <laughs> ผิดโอ้ยเหี้ย
ที่ทำให้เพชรเตือนแหละ
นี่ถ้าน้องแพ็คไม่เตือนนี่เสียเลยนะพังเลยนะ งานพัง งานเสีย ปึ๊บลงไปเก็บแป๊บ หลังคาอันเดียวก็มีแค่เนี่ย เดี๋ยวขึ้นยากโอ้โหโอ้โห splash damage ทางไง
ทำถูกใช่ไหมพี่เพชร
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงไหนแล้ว ตรงนี้แหละถูกแล้ว ปึ๊บ ป้าบลงไป
วางบล็อกไม้กี่บล็อกพี่เบส
ป้าบลงไปฮะ
บล็อกไม้ สูงกี่บล็อก
บล็อกเดียวเท่านั้นแหละแล้วก็วางยาวไปเลยแบบนั้นแหละ แล้วก็วาง ปึ๊บ อุ้ย
ไม่ใช่ว่ามันสร้างผิดคน
วาง ปึ๊บไม่ผิดไม่ผิดถูกแล้ว ปึ๊บ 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 วางยากลำบากมากเลยปึ๊บ ปึ๊บผมจะไม่โกงนะโตไปไม่โกงเยี่ยมไปเลยเนี่ย ถ้าโกงแล้วมันรู้สึกแปลกๆนะรู้สึกไม่ดีนะรู้สึกมันไม่ดีเลยนะ ปึ๊บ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 
ถ้าโกงมันจะเร็วกว่านี้นะครับ
ถ้าโกงนี่จะโดน ยกโพเดียมทุ่มเนี่ย <laughs> คลิปกูบินแน่นอนในแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำเสียงหล่อ สำหรับคลิป short แอนิเมชันที่ผมลงไปนะก็ท่านผู้ชมอาจสังเกตได้นะว่ามันไม่มีเสียงนี่ครับก็ กำลังหาคนพากย์อยู่นะรอกันนิดนึงนะ ปึ๊บ
ไม่ต้องรีบครับผมแพ็คมันรออยู่
เดี๋ยวขอหันไปดูน้องแพ็คกันน้องแพ็คตกอ่ะ
ไม่อยากลงข้างล่างมันจะอยู่ มุสาวาทาเวลามันมุสาปาจินาอะไร
ปึ๊บปึ๊บ คืออะไรโมสาปึ๊บ ปึ๊บ
เจ้าพูดมุสานะ
ป้าบลงไป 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 ป้าบลงไปเอาลืมวางบันไดกับหัวข้างล่าง ค่อยมาวางแล้วกันนะครับนะแล้วก็ปืบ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 เนี่ย
พี่เพชรทำได้ไงเพชรทำไม่ได้
วางบันไดด้านบนเนี่ยตรงบล็อกที่น้องแพ็ควางไว้ เนี่ยแบบพี่เพชรทำเนี่ย ปึ๊บ
เก่งกว่า
ปึ๊บโอเคเยี่ยม แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆโอ้เยี่ยมไปเลยนะบันไดนี่อันตรายนะถึงแม้เราจะกดย่องก็บางทีเราอาจจะตกลงไปได้นะ อันตรายมากเลยเป็นของที่อันตรายนะ ปึ๊บ นะเดี๋ยวหันไปดูน้องแพ็คแป๊บหนึ่ง โอเคแบบนั้นแหละถูกแล้ว คือวางมันไปนะคือวางมันไปผมว่าผมลงทำแบบนี้น่าจะเร็วกว่านะทำไมคุณไม่ทำตั้งแต่แรกวะแบบนี้โอ้ย ก็นั่งควายอยู่ตั้งนานนะ
เพชรมันจะตายแล้วอีกแค่ชีวิตเดียวมันก็จะรู้สิ้นโลก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าน้องแพ็กตายน้องเกิดที่เตียงตรงใต้ต้นไม้ตรงนั้น ลองตายดูไหมคือเป็นชักดาบเลย
โอ้ยอย่า เพื่อ
อ้าว
ไม่เป็นไรก็ตายจริงๆนะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ทำอะไร นี่คือการ เพชรอย่ามาเก็บของนะนะ
<laughs> ตายอนาถมากโดดลงจากหลังคาตาย เนี่ยอย่าบอกว่าไม้หมดอีกแล้วนะ
พี่เพชรทำไมเหาะบนอากาศได้เนี่ย
ใครเหาะ โลกไม่โหลดหรือเปล่า ป้าบลงไปผมไปทำแบบเดิมดีกว่าแบบนี้ แบบนี้เลยนะ ทำเสียงหล่อโอ้โหโอ้โห เราก็ควายอยู่ตั้งนานนะคลิปนี้ยืดยาวเลยนะ ว่าพูดถึงคลิปนี้ยืดยาวเดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนนะว่าอัดไปกี่นาทีแล้ว
ตายร่างกายเอง
เดี๋ยวเกิน30นาทีแล้วโอเคฮะสำหรับคลิปพอกันแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านให้เสร็จ หลังใหม่นะโอเคบาย